สวัสดีค่ะ พาเพื่อนๆมาเบิ่งเตาอบยักษ์ <laughs> เตาอบเตาเผายักษ์จ้ะ อุ้ยควัน อันนี้เผาได้ไอ้ ยี่สิบสี่ชั่วโมงแล้วนะจ๊ะหนึ่งวันแล้วตั้งแต่เมื่อวาน แฟนเอาดินไปเผาจ้ะ เอาดินเผาแล้วก็เอาเศษของใบไม้เผา เพราะว่าสิลองเพาะเห็ดมอรอเบิ่งจ้ะ เพราะว่าเห็ดมอรอนี่เพิ่นเพิ่นมักเกิด อ่ากับขี้เถ้ากับดินที่ถูกไฟไหม้จ้ะ พอดีมีเชื้อเห็ดมอรออยู่เดี๋ยวสิ ลองเพาะเบิ่งจ้ะ อันนี้เฮ็ดจากอ่าแท็งน้ำเก่าเนาะจ้ะ แท็งน้ำเพราะว่าฟินแลนด์น่ะ แท็งน้ำร้อนน่ะจ้ะ เพราะว่าฟินแลนด์ต้องมีน้ำร้อนต้องอาบน้ำอุ่นจ้ะ เพราะว่าหนาวคักจั่งซั้นอาบน้ำบ่ได้แล้วก็ล้างถ้วยล้างจานบ่ได้จ้ะ อันนี้เป็นอ่าแท็งแท็งน้ำร้อนเก่า ประมาณสามร้อยลิตรจ้ะ อันนี้เป็นเศษของไอ้ ใบสนจ้ะ ใบสนกิ่งสนที่โลนเพื่อนบ้านอ่าที่คอนโดในเมือง เพิ่นเพิ่นอ่าหลังจากหิมะละลายเพิ่นก็กวาดกวาดบริเวณบ้านเพิ่นจ้ะ อ่าปกติเพิ่นก็ต้องเอาไปทิ่มนะจ้ะเพิ่นเห็นมีสวนมีหยังเพิ่นก็เลยถามว่าเธอสิเอาบ่พะนะ แฟนก็เลยเอามา อ่าเผา เผาเพื่อว่าสิ ลองเพาะเห็ดมอรอเบิ่งจ้ะ แต่ก็บ่รู้ว่าสิสำเร็จบ่จ้ะเป็นการทดลองนะจ้ะ เป็นการทดลองเดี๋ยวเพื่อนๆลองติดตามเบิ่ง <laughs> เห็ดมอรอนี่เป็นยาดีจ้ะมีราคาแพงพร้อม ดีสำหรับมะเร็งเต้านมมะเร็ง อ่าต่อมลูกหมาก ดีหลายอย่างจ้ะ เป็นเห็ดที่อ่า คนอ่ะ อเมริกาก็นิยม อ่า กินคือกันนะจ้ะเห็นเพิ่นเก็บอยู่อเมริกาหลายๆ ข้างนอกก็แฟนเอาฉนวนใส่เนาะจ้ะเพราะว่าเพื่อลูกเล่นแล้วแบบพาดมาล้มใส่บ่ให้ฮ้อน แต่ก็บ่ฮ้อนปานใดอุ่นๆจ้ะนะ อ่า แฟนลองเปิดฝาเบิ่ง ปกติก็มีฝาจ้ะใส่ฝาตรงนี้ เมื่อกี้เพิ่งเอาออกมา ฝาปิดจ้ะ เพิ่งอ่าเพิ่งเอาฝาออกมา ถามแฟนเบิ่งว่าแม่สมถามแฟนเบิ่งว่าเธอคือยังเผาโดนแท้เป็นชั่วโมงแล้ว เราอยากเผาให้ดินมันนั่น ให้ดินแบบเชื้อแบคทีเรียต่างๆตายจ้ะเวลาลงเชื้อเห็ดจังซี้ อัน ไอ้ดินแล้วก็เศษขี้เถ้าสิบ่ได้มีเสียอย่างอื่นจ้ะ กันเที่ยเอาเชื้อเห็ดอันมอลอมาใส่ เที่ยมันติดเร็วจ้ะถ้าบ่มีเชื้อไอ้อย่างอื่น ใส่ดิน ใส่ดินเข้าไปก็ประมาณห้าสิบลิตรแหละจ้ะเนี่ย นอกนั้นก็เป็นเศษของอ่า เศษของใบสนจ้ะประมาณถุงดำ ถุงสองถุงดำจ้ะ เดี๋ยวมือมือลุ้นแม่แม่แม่สมสิ ลองเอาเตาอันนี้อบไก่ แม่สมสิลองเอาเตา อบไก่อบเนื้อเบิ่งอบปลาเบิ่งว่ามันสิเป็นคือยัง ว่ามันสิอบได้คือยังเตาอบธรรมดาบ่จ้ะ ฝาใหญ่โพด ตะกี้แฟนเอ่อเฮ็ดที่ดัดแปลงเป็นที่นึ่งเชื้อเห็ดจ้ะแต่ว่าก็บ่ ทันสำเร็จปานใด <laughs> แฟนเฮ็ดไอ้เป็นที่นึ่งเห็ด แต่ว่าก็นึ่งได้บ่หลายจ้ะ ตอนนี้ก็เลยเอาดัดแปลงเป็นอ่าเตาเผาดิน เผาดินเผาเศษไม้เพราะเพราะว่าสิลองเพาะเห็ดมอรอเบิ่งเนาะจ้ะ แต่ก็บ่รู้คือกัน ว่าสิเป็นจั่งใด ข้างใน ข้างในไอ้ถังนี่เป็นเอ่ออ่า copper เป็น ทองแดงนะจ๊ะ เคลือบด้วยทองแดงถังด้านในเนี่ย เพราะว่าเวลาเพิ่นใส่น้ำอ่า อ่าถังสิบ่ได้เสียง่ายจ้ะถ้าเป็นเหล็กธรรมดามันสิโดนๆไป อ่าเหล็กสิผุสิหยังเวลาเราใส่น้ำมันสิมีเศษ เศษของเหล็กออกมาผสมนะจ๊ะ แต่ว่าคันเป็นอัน copper นี่มันสิอัน มันสิบ่เป็นหยัง copper ไอ้ทองแดงนี่จ้ะ นี่ฝาเพิ่นนี่สิมีสองชั้นเป็น เป็นทองแดง ทองแดงอีกชั้นหนึ่งอู้ ไฟลุกบุ่มๆเลยเปิดฝาให้ เปิดฝาให้มันไหม้ไหม้เร็วๆจ้ะ คันบ่เปิดฝาออกมันไหม้ซ่าแฟนก็เลยลองเปิดฝาเบิ่ง ว่ามันโอเคไป เผาตั้งแต่เมื่อวานแล้วจ้ะเนี่ย เดี๋ยวมือลุ้นเสียร้องเอาไก่เอาเนื้อมาอบเบิ่ง <laughs> เตาอบยักษ์ พึ่งอันนี้พึ่งเผาดินพึ่งทดลองเบิ่งครั้งแรกจ้ะ เป็นการทดลองนะจ้ะ เดี๋ยวเสื้อเห็ดก็บ่รู้ว่า เอาเสื้อเห็ดมาลองใส่ในดินที่เผานี่ก็บ่รู้ว่ามันสิ มันสิสำเร็จบ่แต่ว่าก็ลองเบิ่งจ้ะ คันบ่ลองก็บ่รู้เนาะจ้ะเป็นการเรียนรู้ เพราะว่าเห็ดมอรอเพิ่นมักเกิดตาม อ่า ขี้เถ้าตามที่ถูกไฟไหม้ที่ที่ดินที่เผาจ้ะ สมัยก่อนน่ะ อ่าเป็นร้อยๆปี ป่าส่วนใหญ่ ก็อ่าช่วงนี้ก็สิอ่า ก็สิเป็นแบบ ไฟไหม้ป่าไหมจ้ะ เป็นไฟไหม้ป่าสมัยก่อนนี่ พอไฟไหม้ป่าแล้วแล้วเห็ดตรงที่โดนไฟไหม้จังซี้ เห็ดมอลอ จังซี้มันก็สิขึ้นดีจ้ะก็เลยเลียนแบบธรรมชาติ ลองเลียนแบบธรรมชาติเบิ่งจ้ะว่า ถ้าเอาเศษวัสดุต่างๆมาเผาแล้วเอาไปเพาะเห็ดมอลอ จังซี้มันสิ มันสิสำเร็จบ่ อันนี้ก็เตรียมดินมา ไว้สำหรับเผาจ้ะ อ่าแล้วก็สิเอาเพาะ เพาะดิน เพาะดินตรงที่เผา เผาเย็นแล้วก็สิเอาใส่ถังจ้ะใส่ถัง ถังขาวๆถ้าถังพลาสติกแล้วก็สิใส่ลองใส่เสื้อเห็ดเบิ่งแล้วก็สิเอาไป พอเสื้อเห็ดคิดว่าเสื้อเห็ดเดินประมาณสักแป๊บแล้วก็สิว่าสิเอาไปใส่แปลงของบลูเบอร์รี่เบิ่งจ้ะ เพราะว่าแปลงบลูเบอร์รี่ทั้งพุ่นก็สี่ร้อยต้น เดี๋ยวสิลองเอาไปใส่แปลงบลูเบอร์รี่เบิ่งจ้ะ เอาถังเอา เอาเตาอบไปเบิ่งสนอกจ้ะแม่สมเอาเตาอบ เตาอบยักษ์ให้เบิ่ง ควันในไฮอยู่ ตรงนี้ก็จับได้อยู่จ้ะ เพราะว่าใส่ฉนวน ใส่ใส่ฉนวนกัน ฉนวนกันอ่าเด็กน้อยล่มใส่หรือจังได้บ่ให้ฮ้อนจ้ะ มื้อนี้อากาศดีจ้ะวันอาทิตย์ นะควันห่วยๆอยู่ วันอาทิตย์ แม่สมกำลังสิ มาเฮ็ดอันอันอัน เพิ่งออกจะออกมาจากนอกบ้านกำลังสิเอาไอ้ ต้นพันธุ์ต่างๆที่ กล้าไว้เอามาขยายใส่กระถางน้อยๆจ้ะก็เลยถ่าย เตาอบให้เพื่อนๆเบิ่งก่อนเพราะว่าแฟนเปิดเตาอบควันไฮๆก็เลยขอถ่ายให้เพื่อนๆเบิ่งจ้ะ โอเคเนาะค่ะเดี๋ยวโอกาสหน้าพ้อกันใหม่เนาะค่ะ สวัสดีค่ะ